ของคณะสงฆ์นะคะ เรื่องพรบสงฆ์นะคะหลวงตามีความเป็นห่วงอะไรมากที่สุดในพรบสงฆ์ฉบับใหม่ที่ยังมีปัญหากันอยู่คะ
เรื่องความเป็นห่วงหลวงตาเป็นห่วง ทั้งชาติทั้งศาสนาไปด้วยกันเลยเต็มหัวใจเวลานี้พรบคณะสงฆ์หรือพรบีบคณะสงฆ์หลวงตาอยากไม่อยากว่าพรบคณะสงฆ์พรบีบมันบีบทั้งชาติทั้งศาสนาเราให้ล่มจมด้วยกันพรบนี่ใครเป็นคนตั้งขึ้น แล้วตั้งขึ้นมาจากไหน ต้นตอมันยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้มันเอาเถาวัลย์ออกมาเลื้อยนี่กวนบ้านกวนเมืองแหลกเหลวไปหมดเวลานี้มันเอาตั้งแต่เถาวัลย์ออกมาต้นตอมันมาจากไหนใครเป็นคนตั้งขึ้นมาเรื่องราวเหล่านี้ใครไม่ตั้งใครตั้งขึ้นมาแล้วกลุ่มนี้ใครเป็นคนตั้งขึ้นมาพระสงฆ์และฆราวาสใครตั้งขึ้นมาคือใครถามหาตัวมันมันไม่บอกแต่มันเอาเถาวัลย์ที่เป็นฟืนไฟเผาไหม้ไปทั่วโลกดินแดนไปที่ไหนมีแต่ความโกหกมายาเราตั้งแต่เราบวชมานี้เรายังไม่เคยเห็นว่าพระสงฆ์ของศาสนาของพระพุทธเจ้าที่ประเทศไทยปฏิบัติมา ปฏิบัติตัวแบบมหาโจรมหาภัยเหมือนกลุ่มนี้ กลุ่มกำลังทำลายชาติอยู่เวลานี้นะ มันทำไมจึงว่างั้นพูดออกมาคำไหนมีแต่คำโกหกโลกทั้งนั้นนะเอายกตัวอย่างเนี่ยเอาตัวอย่างหลวงตาบัวออกไปเลยนะ หลวงตาบัวได้อุตส่าห์พยายามรักษาสมบัติเงินทองของพี่น้องหลายบริจาคมามากน้อยทั่วประเทศไทยทั้งทองคำทั้งดอลลาร์เงินสดเก็บหอมรอมริบมาแล้วมอบเข้าสู่คลังหลวงด้วยความพลีชีพขอสาธุเราไม่มีอะไรในหัวใจเราสตางค์หนึ่งเราไม่เคยแตะสมบัติพี่น้องทั้งหลายที่มาถวายเพื่อส่วนรวมแล้วมาแยกมาเป็นของตัวเองแม้หนึ่งสตางค์หลวงตาบัวไม่มีฟังที่พี่น้องหลายฟังซะทีนี้นี่แหละเป็นความจริงของหลวงตาบัวที่ดำเนินกับพี่น้องหลายมาแล้วทองคำดอลลาร์ท่านทั้งหลายก็ได้เห็นวันนี้ก็จะเข้าใจไหมเนี่ยกำลังจะเข้าไปแล้วนี่ใครเป็นคนหามาพี่น้องทั้งทั่วประเทศไทยเราเป็นคนหามาหลวงตาบัวเป็นคน รวบรวมสิ่งเหล่านี้ที่เป็นที่แน่ใจของพี่น้องหลายฝากเข้ามาเรารับความแน่ใจฝากเป็นฝากตายพี่น้องหลายเข้ามาสู่หัวใจตัวเองเป็นผู้รับผิดชอบและพิถีพิถันในการเงินทองนี้มากจนกระทั่งสั่งสมได้วันนี้จะเอาไปมอบแล้วนะดูมันจะ40แท่งนะบางทองคำนะ
500 กิโลกรัม
500 กิโลกรัมดอลลาร์นั้น300,000แล้ววันนี้นะออกธนาคารแล้วเราเซ็นเช็คให้เรียบร้อยแล้วมีแต่จะมอบเวลาเข้ามาที่เท่านั้นนี่300,000 ดอลแล้วดอลลาร์ ทองคำ500 กิโลเนี่ยที่หามานี่นะ พี่น้องทั้งหลายเห็นกันอยู่ทั่วหน้าตลอดมาที่เรามอบทุกครั้งนะเราไม่เคยปิดบังลี้ลับแม้แต่เงินในธนาคารที่เราเป็นผู้ รักษาอำนาจเองนะเงินทั้งหมดสมุดทุกเล่มแต่ก่อนเราไม่เคยเกี่ยวกับเงินการทองปัดตลอดนะแต่เวลามาเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองนี่ความรับผิดชอบ บ้านเมืองจะไว้ใจแก่ใครก็ไว้ใจแก่เราเราต้องเป็นผู้รับผิดชอบเมื่อรับผิดชอบเราก็ต้องเอา สมมุติบัญชีนี้มารวบรวมเป็นอำนาจของเราคนเดียวเป็นผู้สั่งเก็บเป็นผู้สั่งจ่ายแค่ผู้เดียว นี่แหละเราจะปฏิบัติเราปฏิบัติมาอย่างนั้นตลอดนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถอนออกมาจากธนาคาร เท่าไหร่เมื่อไหร่ครั้งไหนครั้งละเท่าไหร่เปิดเผยตลอดเวลามาจนกระทั่งบัดนี้ไม่มีปิดบังลี้ลับนี่เป็นที่เปิดเผยทั่วตาโลกแต่ตาเปรตตาผีแต่พระสมัยปัจจุบันเนี่ยพระเปรตพระผีที่กำลังแสดงฤทธิ์ลายลวดลายอยู่เวลานี้นั่นมันบอกมันประกาศหลอกลวงโลกฟังที่มันมีศีลมีธรรมที่ตรงไหนมันว่าเงินที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคมาเนี่ยมาหาหลวงตาบัวหลวงตาบัวเอาเข้าพุงหลวงตาบัวหมดฟังที่พี่น้องไหนฟังได้ไหมคำนี้นะเนี่ยพระเป็นผู้พูดเองเป็นผู้ประกาศออกมาพระประเภทไหนจึงมาพูดได้อย่างนั้นในพุทธศาสนาของเราไม่มีเป็นยังไงพระเนี่ยมีศีลมีธรรมยังไงบ้างในเวลานี้กำลังอาละวาดทั้งชาติทั้งศาสนาให้จมไปด้วยกันพี่น้องทั้งหลายให้ทราบด้วยกันนะเป็นอย่างนั้นจริงๆหลบนั้นหลีกนี่หลบนั้นเอาความจริงมาไม่มีมีแต่ความหลอกลวงจากพระกลุ่มนี้ล่ะพระเปรตพระผีเลยเทวทัตไปก็ได้นี่นะ เราไม่ทราบ มันจะเลยไปรู้จะไปขั้นไหนก็ไม่ทราบเวลานี้ออกแง่ไหนมุมไหนมีแต่คำโกหกหลอกลวงของพระที่ออกนามว่าตนเป็นพระเป็นพระนี่คือมหาโจร ความจริงแล้วคือมหาโจรกำลังปล้นชาติปล้นศาสนาของพี่น้องชาวไทยเราให้พากันทราบทั่วหน้าหลวงตาบัวพูดด้วยความยืนยันเป็นธรรมทั้งนั้นเราไม่โกหกเขาโกหกไม่เป็น เพราะอะไรทำไม่พาโกหกเขาโกหกหาอะไรเอาแต่ความสัตย์ความจริงเราพูดอย่างนี้ออกได้เลยออกเวทีขึ้นเวทีได้เลยเราไม่สะทกสะท้านกับความจริงที่เราพูดออกมาแล้วว่าไม่จริง เราพูดตามหลักความจริงไม่ว่าผิดว่าถูกเราพูดตามหลักจริงไม่อย่างนั้นไม่เรียกว่าธรรม ธรรมต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นบทเป็นบาทได้นี่เราพูดอย่างนี้พี่น้องทั้งหลายยังไม่เคยเห็นให้ดูซะนะพระประเภทนี้นะเวลานี้ที่กำลังอาละวาดมันเลื้อยออกมาทุกแห่งทุกหนกอมันจริงๆมันไม่ให้เห็นกอมันนะมันตั้งขึ้นมาจากใครใครเป็นผู้แต่งรายการที่สังหารชาติบ้านและศาสนาเวลานี้ใครเป็นคนตั้งขึ้นมามันก็ไม่ยอมบอกและกลุ่มไหนเป็นคนตั้งขึ้นมามันก็ไม่ยอมบอกมันหลบมันหลีกอยู่งั้นด้วย กลอุบายของมหาโจรทั้งนั้นแหละหลอกลวงจนก็ตีเข้าไปหามหาเถรสมาคมก็เป็นคนหลอกลวงด้วยกันหมดเมื่อเป็นอย่างนั้นทั้งชาติทั้งศาสนาท่านก็ไว้ใจใครได้วะเข้ามหาเถรสมาคมก็หลบหลบหลีกหลีกไปอย่างนั้นเวลานี้หาความจริงไม่ได้เลยแล้วพูดจริงๆเราก็เป็นธรรมคนหนึ่งเต็มเหนียวในหัวใจผิดถูกประการใดเราจะพูดตามหลักความจริงนี่กำลังโกหกโลกเต็มเหนียวพวกนี้พวกโกหกโลกเต็มเหนียวชาติไทยจะจมและศาสนาจะจมเพราะการโกหกของพวกนี้ฉะนั้นชาติไทยของเราที่รักษาไม่จม จะจมเพราะพวกนี้ให้ทุกคนต่อต่างคนต่างเอาจริงเอาจังนะข้อขาดขาดไปเลยเราเป็นเจ้าของสมบัติของชาติบ้านเมืองจะให้ใครมา มาลุกลานได้วะอันนี้เป็นมหาโจรเท่านั้นมหาโจรกับเจ้าของสมบัติใครใหญ่กว่ากันพิจารณาสิตั้งแต่เด็กมันก็ต่อสู้จะว่าไงอันนี้เราคนทั้งชาติเราจะยอมมหาโจรปล้นบ้านปล้นเมืองสดร้อนอย่างแบบหน้าด้านไม่มีศีลมีธรรมในเพศของพระอย่างนี้จะได้เหรอเราต้องพิจารณาให้เต็มเหนียวทุกคนนะนี่เราพูดถึงถามถึงเรื่องพรบพรบีบเข้าใจไหมมันบีบเวลานี้มันจะเอาให้จมมันเราไม่เรียกเราเรียกพรบนี่เป็นคนมีกิเลสคลั่งกิเลสมันออกจากมหาภัยมาตั้งกฎตั้งเกณฑ์ข้อบังคับบีบบี้ไฟทั้งชาติทั้งศาสนาโดยตรงเราไม่ต้องเรียกว่าโดยอ้อม ถ้าว่าเป็นความจริงแล้วพระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วพุทธศาสนาบกพร่องที่ตรงไหนจึงจะเอามหาภัยนี้เข้ามาเหยียบย่ำพระพุทธเจ้าว่านี่ก็อ่านมาเหมือนกันเพราะนั้นจึงได้กล้าต้านทานกันแล้วสิเขาต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างอ่านมาด้วยกันสิ่งเหล่านี้ไม่มีในพุทธศาสนามีแต่ความเป็นภัยต่อพุทธศาสนาและคนทั้งชาติเท่านั้นอุบายวิธีการที่กำลังออกกระจายทั่วโลกเป็นฟืนไฟเผาทั่วประเทศไทยนี่เวลานี้มีแต่อุบายของพระโจรนี้เท่านั้นนะเรื่องพุทธศาสนาสมบูรณ์แบบมาแล้วการปกครองเรื่องสมบัติของสงฆ์ก็มีอยู่แล้วนั่นพระพุทธเจ้าบกพร่องที่ตรงไหนพอจะหาเข้ามาซ่อมแซมหรือเข้ามาเหยียบบีบบังคับเข้าไปโดยอวดเก่งยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเหยียบหัวพระพุทธเจ้าต่อหน้าต่อตาของพี่น้องชาวไทยและพระสงฆ์ทั้งประเทศนี้เราดูได้เหรอพิจารณาสิให้พวกเทวทัตนี่มาเหยียบต่อหน้าต่อตา 2-3 คน 2-3 กลุ่มจากที่เลี้ยงคนไทยเอาคนไทยทั้งประเทศนี้มาเป็นอาหารหล่อเลี้ยงกันขึ้นไปนั่งกินโต๊ะขี้รดหัวประเทศไทยทั้งประเทศนี้มันดูได้หรือคนไทยเราหลวงตาบัวนี่ดูไม่ได้นะเพราะงั้นจึงได้กล้าต้านทานจะว่าต้านทานไม่ได้เราพูดตามหลักความจริงว่าต้านทานก็ต้านทานเพราะนั้นไม่จริงจะยอมรับมันได้ยังไงเพราะงั้นพรบทรบีบนี้จะขึ้น มาเหยียบหัวประเทศไทยเราไม่ได้ต้องถอนออกให้หมด เพราะสิ่งนี้จอมปลอมทั้งหมดไม่ได้มีของจริงติดอยู่นิดหนึ่งมีตั้งแต่มหาภัยจากนั้นพุทธศาสนาเป็นมหาคุณเต็มที่แล้วสมบูรณ์แบบแล้วสมควรที่เราจะเทิดทูนต่อไปดังที่เราเทิดทูนมาแล้วนอกนั้นเราเทิดทูนไม่ได้เพราะนี่เป็นมหาภัยโดยตรงมันออกมาบทใดบาทใดมีแต่จะเหยียบหัวว่าเหยียบหัวสงฆ์จะเป็นจะเอาหน้าปกครองสมบัติ4 ข้อ 5 ข้อก็อ่านกันหมดแล้วใช่ไหมล่ะมันมีในพระวินัยที่ไหนพระวินัยทรงบัญญัติไว้เรียบร้อยแล้วของสงฆ์คือปฏิบัติยังไงนั่นก็อ่านกันแล้วเราจึงไม่จำเป็นต้องพูดมากนะเพราะอ่านแล้วโดยกันรู้แล้วโดยกันวิธีการปฏิบัติของสงฆ์ของพระศาสดาที่สอนให้พระสงฆ์ทั้งหลายปฏิบัติมาแล้วสงบร่มเย็นตลอดมาอย่างนี้ไม่เห็นมีเรื่องอะไร แต่พอเราบี้มันเข้ามาเป็นยังไงเวลานี้มันกำลังจะบี้เอาคนไทยทั้งชาติเนี่ยท่านทั้งหลายยังเพลินใจอยู่หรือหลวงตาบัวนี่เพลินไม่ได้เลย สลดสังเวชแทนพี่น้องชาวไทยเราถ้าจะจมไปตามกลมายาของมหาโจรที่หลอกลวงในเพศของพระดังที่ปัจจุบันที่เห็นอยู่เวลานี้ นี่พวกที่เปรตพวกเปรตคือพวกนี้เองจะเป็นพวกไหนพวกยักษ์พวกผีพวกอาหารไม่พอหลงอำนาจลืมอำนาจ ตื่นอำนาจที่นี่เข้าใจไหมหลงลาภหลงยศหลงอำนาจวาสนาบาทหลวงใหญ่ๆนะจะขึ้นมาครองประเทศไทยกิเลสเต็มหัวใจอยู่ใครจะฟังพระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิมีอยู่ใครจะไปเอาเปรตผีมาสรณังคัจฉามิหลวงตานี่ไม่เอาคัถ้าเอาก็จะไปเอาไอ้หยองเราไอ้หยองนั่นคือหมาตัวหนึ่งเราเลี้ยงไว้ในวัดเราชื่อมันไอ้หยองตัวหนึ่งชื่อไอ้บุกกี้ถ้าจะให้มากราบก็จะให้อันนั้นน่ะมากราบแทนหลวงตาบัวแต่มันจะไม่ยอมกราบนะดีไม่ดีเข้าไปหามันมันจะไล่กัดตลกที่ไปให้ระวังนะจะเข้าไปหามาหมาหลวงตาบัวนะมันมีที่12ตัวอยู่นั่นเจ้าของมันก็รู้ไม่ใครเป็นไม่เป็นเจ้าของเป็นข้าศึกต่อมันมันก็รู้เดี๋ยวเราไล่จับมันไม่ทันนะมันไล่กัดดอกขาขาดไปเลยนะเข้าใจเลยเอาละอยู่แค่นี้ก่อนเอาถามมานี่เวลานี้กำลังจะตอบนะ
เดี๋ยวยังมีประเด็นสุดท้ายนิดนึงนะคะหลวงตาคะเรื่อง
ว่ามา
โครงการผ้าป่าช่วยชาตินะคะครบ4 ปีเต็มแล้วเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาบอกอีกหลายคนยังไม่ได้ทำบุญร่วมกับหลวงตาเนี่ยนะคะยังจะมีโครงการนี้ต่อไปอีกยาวนานแค่ไหนคะ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับประชาชน ถ้าประชาชนเขาไม่ให้เราประกาศว่าจะเอาเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ต้องไปถามประชาชนนะอย่ามาถามหลวงตาบัวนะ เท่านั้นนะพอ <laughs> ถูกไหมอีบ้าเนี่ย <laughs> ถูกหรือเปล่า เอาละย่อม เรียกว่าแก้บ้าแล้วเข้าใจแล้ว บ่เป็นบ้าแล้ว <laughs> เอามีอะไรอีกอะ
ค่ะอยากให้หลวงตา